เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
ทุกท่านคิดว่าจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหน fabioquartararo คือ ครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยกวาตาโรฟอร์มดีแต่ก็ใช่ว่าจะ ดีที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้น นึกออกไหมฮะ คือ พอเริ่มต้นฤดูกาลมาเนี่ยกวาตาโรเองก็ กว่าจะคว้าชัยชนะได้ก็ต้องรอไปหลายสนามเหมือนกันนะครับ ขณะที่นักแข่งคนอื่นๆก็ผลงานลุ่มๆดอนๆคือมันมีผู้ชนะที่สลับสับเปลี่ยนกันไปเยอะมากช่วงแรกในปีนี้คนที่ร้อนแรงจริงก็คือเอเนียบาสเซนินีนะครับเราจะเห็นได้ว่า โมเมนตัมมันเหวี่ยงไปทางนั้นแต่ เราก็ทราบกันดีว่า รถแข่งจาก ทีมที่เป็นทีม satellite อ่ะ มันคือแพ็กเกจที่ดีที่สุดของปีปีก่อนหน้านี้นะครับ มันดีก็จริงแล้วมันจะเร็วได้ในช่วง ช่วง สี่ห้า สนามแรกซึ่งนั่นก็เป็นไปตามคาด นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับ พอรถแข่งทีมโรงงานหลายๆค่ายมันเริ่มอยู่ตัวนะครับทั้ง Yamaha ทั้งดูคาติทีมโรงงานเริ่มอยู่ตัวปุ๊บกวาตาโร่นิ่งละ เปโก้บันยาอาจจะยังไม่นิ่งค่อยมาครึ่งฤดูกาลหลังแต่มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าพอรถสเปคโรงงานหรือว่าสเปคปีล่าสุด เขามีการอัปเกรดชิ้นส่วนต่างๆแล้วมันคงที่แล้วเนี่ย รถสเปคเก่าปีก่อนหน้านี้มันก็สู้ยาก แต่ถามว่าสู้ได้ไหมมันสู้ได้ แต่ถ้าเป็นทีเด็ดทีขาดจริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะครับทีนี้มาดูผลงานของกวาตาโร่หน่อย กวาตาโร่ในปีนี้ครับ เริ่มต้นมาก็ ไม่ค่อยดี เริ่มต้นมาในฤดูกาลนี้ครับกวาตาโร่เองก็ผลงานลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ปีที่ดีสำหรับเขา พอเริ่มต้นปีมาเนี่ยกวาตาโร่เองก็บอกกับทีมนะครับว่าเออ เขาไม่ค่อย happy กับเครื่องยนต์เพราะว่า พละกำลังของเครื่องยนต์มันมันสู้คนอื่นไม่ได้นะครับมันไม่สามารถที่จะจะสร้างแรงม้าสร้างอัตราเร่งสร้างความเร็วให้กับ ให้กับตัวเขาเองได้ เท่าที่ควรนะครับดังนั้นเนี่ย ปีนี้มันก็เลยเป็นเป็นปีที่กวาตาโร่เนี่ย ก็บ่นบ่นทีมเยอะมากนะครับเขาบอกว่า เขาเนี่ย คาดหวังมากกว่านี้ มันเป็นการคาดหวังร่วมกันกับทีมนะครับคือ ไม่ใช่แค่กวาตาโร่คนเดียวที่พูดถึงประเด็นของ เครื่องยนต์นะแต่ว่าทุกคนภายในทีมนะครับ ทีมช่าง ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน พอทีมช่างพูดถึงเรื่องนี้ครับ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่า ทุกคนเนี่ยค่อนข้างผิดหวังกับสมรรถนะของเครื่องยนต์คือ มันไม่มันไม่ได้เพิ่มความเร็วให้กับพวกเขาได้อย่างที่คิด ดังนั้นพอเริ่มต้นฤดูกาลนี้ครับกวาตาโร่เนี่ย ชนะสามครั้งนะครับคือ พอเริ่มต้นฤดูกาลนี้มาครับที่กาตาร์เนี่ยจบอันดับเก้านะ ไม่ดีนะครับในฐานะแชมป์โลก สนามที่สองครับ สนามฝนตกจบอันดับสอง ที่ มันดาลิก้านะครับในประเทศอินโดนีเซียคือสนามสองเนี่ยฝนมันตกเราก็คิดกันว่าโอ้ฝนตกอีกแล้ว กวาตาโร่ยับแน่นอนแต่ท้ายที่สุดกวาตาโร่มาครับขึ้นโพเดียมอันดับสอง มันก็ หลายฝ่ายก็มองว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้น่าจะส่งน่าจะส่งผลแล้วก็ส่งบรรยากาศที่ดีไปสู่ยามาฮ่ามากแน่ๆตรงที่ว่า กวาตาโร่สามารถขี่ใน track ฝนได้แล้วกับรถแข่งยามาฮ่านะครับทีนี้พอไปอาร์เจนตินาครับตกไปอยู่อันดับแปด อาร์เจนตินาจบอันดับที่แปดนะครับขณะที่ในการแข่งขันสนามต่อมาที่สหรัฐอเมริกาครับจบอันดับเจ็ด สี่สนามแรกขึ้นโพเดียมหนึ่งครั้งนะครับนอกจากโพเดียมเนี่ยก็มีอันดับเก้าอันดับแปด และอันดับเจ็ด แต่กวาตาโร่ครับ ชัยชนะครั้งแรกมามาเร็วกว่าบัญญาย่า นะครับชัยชนะครั้งแรกของเขามาในการแข่งขันสนามที่ห้าก็คือที่ปอร์ติเมา นะครับนั่นก็เริ่มส่งสัญญาณที่ดีแล้ว แล้วก็ไปต่อที่เคเรสครับเคเรสก็เป็นสนามที่กวาตาโร่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็จบอันดับที่สอง จากนั้นที่ฝรั่งเศสนะครับในบ้านเกิด จบอันดับสี่ ไปที่อิตาลีครับที่มูเจลโลจบอันดับสอง คือสังเกต สังเกตได้ชัดว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย หลายคนอาจจะวิเคราะห์ว่าเออในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเราเราก็มองว่าถึงแม้ว่า รถยามาฮ่าจะไม่ได้ไม่ได้ร้อนแรงไม่ได้แรงมากนะในช่วงทางตรง แต่ในสนามที่มีทางตรงยาวๆนะครับและต้องใช้พละกำลังสูงๆพวกเขากลับทำผลงานได้ดี ที่ปอร์ติเมานะครับที่เคเรสปอร์ติเมาชนะ เคเรสอันดับสองเลอมองเนี่ยมันเป็นโอสตาร์อยู่แล้วสนามเนี้ย หลายฝ่ายก็คาดการณ์กันว่าเนี่ยควาตาโร่ควรจะชนะด้วยซ้ำแต่จบอันดับสี่ มาที่อิตาลีครับมูเจลโลจบอันดับสองได้ ทางตรงยาวมากครับมูเจลโล มาที่กาตาลุญญาครับปีนี้จบด้วยการเป็นผู้ชนะ แล้วก็ชนะต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งที่ซักเซนริง สถานการณ์ตอนนี้ได้เปรียบฟรานเชสโกบัญญาย่าอย่างมากครับ คะแนนหนีห่างเปกโก้ไปถึงเก้าสิบเอ็ดคะแนน ใครก็มองว่าโอ้โหแชมป์โลกคงจะไม่หนีคนนี้หรอก นะครับ คือ ปีนี้เนี่ย ผมเองนะส่วนตัวที่ที่มองการแข่งขันในครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยก็มองว่า ในช่วงที่เข้าสู่การแข่งขันครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยกวาตาโร่น่าจะเสียคะแนนไปเยอะอยู่พอสมควรแต่ไม่คิดว่าจะเสียเยอะขนาดนี้นะครับทีนี้ครับจุดเปลี่ยนสำคัญที่ผมมองเลยครับก็คือการพลาดล้ม ของ fabioquartararo นะครับ ที่ชนเข้ากับรถแข่งของเอ่อ อาเลเชสปาการโร ในการแข่งขันที่แอสเซนสนามนั้นนั่นแหละเขาไม่มีแต้มนะครับพอไม่มีแต้มปุ๊บพอไม่มีแต้มในสนามที่ควรจะทำได้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับการกับการลุ้นแชมป์โลกนะครับพอพลาดแบบนี้ กลับกลายเป็นว่าเปโก้เมนยาชนะสนามนั้นครับมันทอนคะแนนคืนมา พอเข้าสู่ครึ่งฤดูกาลหลังครับ เริ่มต้นด้วยการรับ long lap penalty แล้วก็จบการแข่งขันอันดับแปด ครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ย พอเรามาไล่ดูจริงๆครับกวาตาโร่ได้ขึ้นโพเดียมสองครั้งเองนะครับ เก้าสนาม ขึ้นโพเดียมสองครั้งก็คือที่ออสเตรียอันดับสอง มาเลเซียอันดับสาม นอกจากนั้นเนี่ยผลงานไม่ดีเลยนะครับ ที่มิซาโน่ครับ จบอันดับห้า อารากอนไม่จบการแข่งขัน ญี่ปุ่นจบอันดับแปดนะครับ ในไทย จบอันดับสิบเจ็ดไม่มีแต้ม ที่ออสเตรเลีย ก็ไม่มีแต้ม ดี เอ็น เอฟ ไป คือมันเป็นปีที่ทุกอย่างมันดิ่งลงนะครับ จากที่ขึ้นไปสุดไปถึงซักเซนริงนะครับแล้วกราฟมันดิ่งลงมา ดิ่งลงมาตั้งแต่ที่ที่แอสเซนนะครับดิ่งดิ่งดิ่งลงมามันสวนทางกันครับ เมื่อ เมื่อเปโก้สวนขึ้นไปอย่างนี้นะครับกวาตาโร่กับดิ่งลงมาอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ในปีนี้เนี่ยยามาฮ่าครับ แพ็กเกจของพวกเขามันได้รับการอัปเกรดน้อยมาก ทุกๆปีเราจะเห็นว่ายามาฮ่ามีเดี๋ยวมีการอัปเกรด swing arm หรือมีการอัปเกรดแชสซี นะครับ ปีนี้สิ่งที่ยามาฮ่าอัปเกรดแล้วล้มเหลวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือชิ้นส่วนด้านแอโรไดนามิก ในกฎการแข่งขันปัจจุบันเนี่ย การอัปเกรดแอโรไดนามิกนะครับมันทำได้แบบ การอัปเกรดแบบ major นะ major ก็คือการอัปเกรดครั้งใหญ่ คือทำได้หนึ่งครั้ง แล้ว ยามาฮ่าเลือกใช้การอัปเกรดในสนามที่คิดว่าจะต้องใช้ความเร็วในช่วงทางตรงเยอะๆ ก็คือที่อิตาลีในช่วงแรกเลยครับ ที่สนามมูเจลโล แต่ท้ายที่สุดพอใช้อัปเกรดชิ้นนี้ครับ มันไม่ได้ผล กวาตาโร่บอกว่า ในเมื่อเครื่องยนต์มันมันไม่สามารถที่จะสร้าง top speed ได้ ก็ต้องไปหาเอากับ ชิ้นส่วนแอโรไดนามิก พูดเหมือนกันกับมาโยเมเนกาลีซึ่งเป็นผอ.ของทีม พออัปเกรดครั้งแรกแล้วเป็นครั้งใหญ่มันไม่ได้ผลครับ ได้ความเร็วทางตรงมาบวกขึ้นไปอีกหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไอ้หนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ได้มาครับมันทำให้การเลี้ยวแล้วก็การเบรก ที่เป็นจุดเด่น ของ Yamaha แบบเดิมเนี่ยแบบที่เขามีอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันหายไปนะครับกวาตาโร่ก็เลยออกมายืนยันนะตอนนั้นว่า ชิ้นส่วน Aerodynamic ที่เป็น Major Upgrade ก็ไม่ใช้แล้วนะครับก็ไม่ใช้แล้วนะครับแล้วการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งครับที่ใหญ่ๆเลยก็คือ ในการแข่งขันที่อารากอน อารากอนเป็นครั้งแรกที่พวกเขาใส่แชสซีใหม่เข้าไป ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังแล้วกวาตาโร่บอกว่ามันให้ผลดีมากนะครับแต่ก็ต้องดับฝันไว้ด้วยการ ปะทะกับมาร์คมาเกสใน รอบแรกเลยจนไม่จบการแข่งขัน แล้วมันก็นั่นแหละครับฟอร์มไม่ดีขึ้น สุดท้ายครับ ก็ต้องยอมรับว่าในปีนี้เนี่ย fabioquartararo เขาสู้หนักมาก กวาตาโร่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าสนามสุดท้ายเนี่ยเขาไม่มีไม่มีโอกาสที่จะชนะเลย No way no chance to win นะครับเขาบอกอย่างนี้ว่า มันเป็นมันเป็นสนามที่ยากมากๆเขามีความเร็วนะแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยการปะทะเข้ากับแจ็คมิลเลอร์ที่โดนเบียดออกไปในโค้งสองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ปะทะกับ ตัวของเปโก้เมนายาซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอีกจุดเปลี่ยนและก็ปัจจัยนะครับกวาโรบอกว่าในวันแข่งจริงเนี่ยอากาศมันร้อนกว่า สองถึงสาม วันแรกที่บาเลนเซีย นั่นก็เลยทำให้ศักยภาพของตัวรถมันเปลี่ยนไปเล็กน้อย ซึ่งก็ส่งผลอย่างมากต่อการแข่งขันด้วยนะครับ เป้าหมายเขาคือชนะแต่จบการแข่งขันอันดับที่สี่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากมากนะครับกวาตาโร่บอกว่าอ่ะโอเคจบอันดับนี้ได้ก็ถือว่า ถือว่า ข้ามผ่านจุดนั้นมาแล้ว เขาก็ยินดีกับเปโก้นะนี่ครับ เข้าไปแสดงความยินดีกับเปโก้บันยาเขาบอกว่าพอจบ race เขาก็ต้องการที่จะแสดงความยินดีกับเปโก้แล้วก็บอกว่าเออนายก็สมควรได้มาแล้วในปีนี้นะครับแต่ตัวเขาเองเขาก็บอกว่า ใจสลายเหมือนกันที่ไม่ไม่สามารถรักษาแชมป์โลกไว้ได้ พอกลับเข้าไปสู่ pit ก็ไม่อยากที่จะดูทีวีเลยนะครับ พอมันเป็นภาพที่เห็นคู่ต่อสู้ได้ลุ้นแชมป์โลกอยู่เนี่ยแล้วก็ฉลองอยู่ เขาบอกเออก็เนี่ยปิดทีวีนะครับ ขณะที่ลินยาวิทครับ มันเป็นเรื่องแปลกนะครับที่ มีจดหมาย สองฉบับ ซึ่งเป็น ข้อมูลนะครับข้อมูลที่ส่งให้สื่อ ส่งเข้ามาแล้วก็เป็นการที่ ขอบคุณนักแข่ง ที่สู้ให้กับทีมอย่างเต็มที่นะครับ เออ ตัวของลินยาวิทครับออกมาออกมา ให้สัมภาษณ์แล้วก็เป็นแถลงการนั่นแหละของ Yamaha นะครับ <laughs> บอกว่า เขาใช้คำนี้เลยครับบอกว่า Yamaha thanks Fabio นะครับคือแบบขอบคุณมากที่ที่มีฤดูกาลที่น่าทึ่ง ใน MotoGP ทั้งๆที่มันเป็นฤดูกาลที่ยากมากๆนะครับลินยาวิทบอกว่า เขารู้ดีนะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยมันยากมากจริงนะครับเขาอยากบอกทุกคนว่า Yamaha เนี่ยทำสุดความสามารถแล้วนะครับแล้วก็อยากใช้โอกาสนี้ ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณ fabioquartararo ที่ คว้าอันดับสองของฤดูกาลนี้มาครองได้ นะครับถึงแม้ว่าเป็นปีที่ยากมากๆก็ตาม ตัวเขารู้นะนะครับลินจาวิทกับ Yamaha เองก็ยอมรับว่า ตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลมาเนี่ย การพัฒนาแพ็กเกจหรือว่าแคมเปญรถแข่งเนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะต่อสู้กับคนอื่นในศักยภาพสูงสุดได้นะครับการแข่งขัน ยี่สิบ race นะครับ ทุกๆรูปแบบของสนาม ทุกๆรูปแบบของเอ่อสภาพอากาศ เขาบอกว่าก็สามารถที่จะ จินตนาการได้แต่ว่า มันก็เป็นงานยากที่นักแข่งคนหนึ่งจะทำออกมาได้ อย่างเช่น fabioquartararo นะครับคือทีมเองมองว่า ไอสนามเหล่านี้ที่มีรูปแบบหรือว่า character ที่แตกต่างกันนะครับด้วยสภาพอากาศที่แตกต่างออกไปเนี่ยเขาก็ทึ่งในผลงานที่ fabioquartararo สามารถพารถแข่ง เอ็ม วัน ของพวกเขาเนี่ย เดินทางต่อเนื่องจนลุ้นแชมป์ได้จนถึงสนามสุดท้าย เขาก็บอกว่าเออเนี่ยมันมันเป็นเรื่องน่าเสียดายแล้วก็ผิดหวังมาก ที่ไม่สามารถรักษาแชมป์โลกไว้ได้แต่แต่มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องกลับมาคิดว่า จะทำอย่างไรที่จะกลับมาสู่การ เป็นแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลินจาวิทพูดคำหนึ่งน่าสนใจนะเขาบอกว่า ตอนนี้ยามาฮ่านะครับภายในยามาฮ่าทุกส่วนเลยนะ องค์กรยามาฮ่าเลยเนี่ย ยืนยันแล้วก็ขอสัญญาว่าจะพัฒนารถแข่งของพวกเขา แล้วก็เทคโนโลยี เพื่อที่จะ ทำให้สามารถกลับไป ล่าแชมป์โลกได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้า นั่นคือสิ่งที่ลินจาวิทเขาออกมาพูดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ สำหรับยามาฮ่านะ อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ หรือ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นปีที่ล้มเหลวแต่ส่วนตัวผมอะ ไอปีที่ล้มเหลวเนี่ยแหละมันมันจะทำให้ ทีมเนี่ยได้คิดว่า มันถึงเวลาแล้ว ที่จะต้อง เปลี่ยน แล้วก็ ต้องหาแนวทางใหม่ที่จะพา ทีมกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือลินยาวิทเองเขาก็ยอมรับนะว่ามันมันเป็นปีที่ยากครับนี่ครับภาพของลินยาวิทกับ fabioquartararo ที่คือเขาก็มามาปลอบใจอ่ะลูกทีมอ่ะกวาตาโรก็ร้องไห้เลยนะพอจบ race ถึงแม้ว่าจะยอมรับว่า ว่าสู้ไม่ได้ว่า ไม่มีแรงกดดันในสนามสุดท้ายแต่พอเอาเข้าจริงๆครับนักกีฬา แล้วนักกีฬาอาชีพมันเป็นอย่างนี้แหละครับ พอเสียตำแหน่งแชมป์โลกมันก็น่าใจหายนะ นี่ครับแล้วเขาก็ทำ ป้ายบอกมาว่าเนี่ยครับ El Diablo you are number one เนี่ยก็บอกว่าเออเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ คุณก็คือเบอร์หนึ่งของ Yamaha อยู่แล้วนะครับ นั่นก็เป็นปีที่ Yamaha จะต้องหาแนวทางกลับมาให้ได้นะ ส่วนตัวผมมองคือ ถ้าเกิด ไม่มีจุดเปลี่ยน กับการพลาดแชมป์โลกในปีนี้เนี่ย Yamaha อาจจะ อาจจะไม่ไม่ได้หาแนวทางที่จะ พาตัวเองกลับมาได้นะครับ อืมนะก็ มาว่ากันนะครับ <laughs> ว่าปีหน้าจะเป็นยังไง คือ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ Yamaha เองอ่ะยอมรับ ยอมรับว่าพวกเขาเนี่ย มีข้อผิดพลาดนะครับในในเรื่องของการพัฒนาแพ็กเกจของรถแข่ง แล้วไอการยอมรับได้ตรงนี้เนี่ยแหละ มันจะทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาสู้ในฤดูกาลต่อๆไปได้ ส่วนเรื่องของ ทีม Satellite ที่จะเข้ามาอยู่ใน ค่ายของ Yamaha อีกทีหรือไม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยต้องรอดูว่ารถ Yamaha จะกลับมาอยู่ในศักยภาพที่เพียงพอจะสู้ได้หรือไม่ ถ้าเกิดมาสู้ได้นะครับ เขาก็มันก็จะทำให้ บรรดาทีมอื่นๆที่อยากจะก้าวเข้าสู่ MotoGP เนี่ยก็สนใจจะมาเป็นลูกค้าของ Yamaha ตรงนี้มันสำคัญนะครับ อ่ะมา ดูข้อมูลกันหน่อยครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า